ขอคำแนะนำในการใช้โยนิโสมนสิการ ว่ามีหลักอย่างไร จะทราบได้อย่างไร ไว้ ปฏิ ไม่ปฏิบัติมาถูกทาง ไม่เผลอเข้าข้างตัวเอง หรือไม่เพ่งจนเกินไป หรือเมื่อเพ่งจนเกินไปเมื่อไกลครูบาอาจารย์ คือ การใช้โยนิโสมนสิการก็หลัก แรกๆที่เราเราควรสังเกตว่า กุศลธรรมเพิ่มขึ้นอกุศลธรรมลดลงหรือไม่ อันนี้ก็เป็นส่วน คือสิ่งที่ดีเพิ่มขึ้นและสิ่งที่ไม่ดีลดลงหรือไม่ จิตใจสงบมากขึ้น หรือมันฟุ้งซ่าน แล้วก็ความฟุ้งซ่านน้อยลง ก็อะไรอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่พอสังเกตว่าเออมันก็ได้ใช้ ได้ได้ได้ผลได้ถูกทาง <coughs> ในการใช้โยนิโสมาโยนิโสมนสิการถ้าจริง แล้วแต่คือเป็นประเด็นตั้งเยอะแยะที่จะยกขึ้นมาพิจารณาก็ พิจารณาในกุศลธรรมพิจารณาในอริยสัจสี่พิจารณาใน ในอนิจจังทุกขังอนัตตาพิจารณาใน ในในส่วนของ การ เส้นทางการเจริญเมตตาหรือกรุณาคือมันเป็น ก็สุดแล้วแต่เรายกประเด็นแต่เราขึ้นมาใช้แล้วก็สังเกต อันนี้เป็นเป็นเป็นส่วน <coughs> อย่าง ท่านสมเด็จพระประยุตโตท่านก็มี วรรคยาวในหนังสือพุทธธรรม ก็ก็เขียน เรื่องเรื่องโยนิโสมนสิการก็ก็เป็น วรรค chapter วรรค เป็น บทบทบทที่เกี่ยวกับบทที่เกี่ยวกับโยนิโสมนสิการ โดยเฉพาะนะแต่ก็ยาวหน่อย นะเพราะว่าเรื่องมันก็แทบจะยกเรื่องอะไรก็ได้นะแต่ก็แต่ว่าใช้พิจารณาใช้สังเกต